ประมาณสองโมงครึ่งครับหรือว่าแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ปั๊มสองแรงโซลาร์เซลล์สี่แผงครับ แล้วก็ต่อความยาวออกมานี่ถือว่าไกลมากครับนี่ครับน้ำไหลแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวเราไปดู ต้นทางกันครับว่า ต้นทางที่น้ำมาเนี่ยกี่เมตร นะครับอันนี้ต่อท่อ พี วี ซี มา ผมซื้อ พี วี ซี หนึ่งจุดห้า นิ้วมาสี่มัดครับมัดละสิบท่อน ท่อนหนึ่งสี่เมตรก็แสดงว่าหนึ่งร้อยหกสิบเมตรครับ ต่อจริงๆก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ต่อมาครับ และตรงนู้นเลยครับนู่นนู่นโซลาร์เซลล์ที่เรามองเห็น ต่อเลาะมาเรื่อยๆครับ เลาะริมนี้มา เดินไปดูกัน เดินไปครับเลาะไปเรื่อยๆหน้านี้ครับนี่ ฝังไป โซลาร์เซลล์ก็จะอยู่ด้านนู้น แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับหรือว่าสองโมงครึ่งสองโมงเช้าน้ำไหลแรงขนาดนี้เลยนะครับ เปิดแป๊บเดียวครับกับที่บ้าน ในการที่จะทำให้ ปลูกผักปลูกอะไรตอนนี้ก็เต็มแล้ว เดินไปดูใกล้ๆกันนะครับ ที่เหลือก็จะปล่อยลงบ่อปลาครับ บ่อปลาของคุณนะนะครับเพราะว่า ถ้าในกรณีที่ไม่มีบ่อปลาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่มีน้ำเนี่ยปลานี้แห้งหมดแล้วนะครับ เดินไปดูกันสักหน่อย นะ นี่ท่อ ก็จะเห็นท่อวางอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณไหนที่ไม่มีดินกลบก็จะลอยแบบนั้นแหละนะครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์ สองแรงนะครับใช้ สี่แผง แบบโมโนสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์หย่อนลึกลงไปอยู่ที่ประมาณความลึกประมาณสี่สิบเมตรกว่าๆครับเท่าที่สอบถามข้อมูลจากช่างนะครับ น้ำ ถือว่าไหลดีเลยนะครับ เดินไปดูกัน เดี๋ยวจะ สับโยกออกมาอีกทางหนึ่งให้ได้เห็นนะครับ จะมีวาล์วอยู่สามทางด้วยกันนะครับ สามทางอันนี้ตอนนี้คือไปที่สวนที่เราได้เห็นเมื่อกี้อันนี้คือปล่อยลงบ่อส่วนอันนี้ก็จะปล่อยให้ลงตรงนี้ครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองจะเปิดให้ดูนะครับ จะให้ไหลออกมาทางนี้ เดี๋ยวหยุดแป๊บนึงจะถอดตรงนี้ออกครับ ถอดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิด ให้ดูว่าน้ำจะไหลแรงแค่ไหนนะครับ ปิดตรงนี้ครับ นี่ครับ สองโมงครึ่งครับสองโมงเช้านะครับ น้ำไหลแบบพุ่งๆขนาดนี้เลยครับ อันนี้แค่ สองโมงครึ่งนะครับ เราก็จะผันน้ำมานะครับ ขนาดนี้เลย น้ำดีครับบ่อนี้นะครับโดยทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์ครับได้มา เจาะบาดาลให้นะครับแล้วก็นี่ครับ โครงสร้างแบบนี้ ชุดนี้เบ็ดเสร็จอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วแต่ว่า ช่างแล้วแต่มุมมองว่าจะถูกหรือแพงครับผมเพียงแค่นำเสนอให้หลายๆคนได้ดูนะครับถ้าเกิดว่า หาทีมที่ถูกได้ก็ก็ดีครับ แต่ถ้าในกรณีที่มันเสียมันอะไรมาอย่างที่บอกทีมนี้ถ้าเสียภายในสองปีเขาจะมา เปลี่ยนให้นะครับโดยไม่มีเงื่อนไขภายในสองปีนะครับแบบนี้ โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทาง นะครับแต่ว่าท่านต้องเจาะบาดาลให้ได้ก่อนครับผมนี่ก็ ให้ทีมงานอำนาจโซลาร์เซลล์ได้มาเจาะให้แล้วก็น้ำตอนนี้ก็ตามที่เห็นครับ ออกมาขนาดนี้เลย โอเคครับผมต่อไปนู่นนะครับ นู่นถึงต้นมะพร้าวนู่นครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโดยประมาณครับ น้ำไหลดีเลย สวัสดีกันยามเช้าๆทุกคนครับ แปดนาฬิกาครับน้ำไหลขนาดนี้เลย นี่ครับกับชุดปั๊มโซลาร์เซลล์ สี่แผงสองแรง แบบโมโนครับ น้ำไหลกันแบบนี้เลย โอเคครับผม แปดนาฬิกาครับ น้ำไหลดีมาก